สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม เฉินปากน้ำนะครับ มาพบกันอีกแล้ว นะครับ ช่วงนี้ว่าง ขึ้นก็จะเริ่มทยอยนะครับ มารีวิว พระให้ชมนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับก็มี โอกาสไปเช่าเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ ยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมูลค่านะครับสวยๆนะครับเป็นล้าน นะครับ ถ้ากระไหลเงินหรือกระไหลทองเต็มๆนี่อาจจะถึงสองล้านขึ้นไปด้วยซ้ำไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับ อย่างชาววงการพระเครื่องหรือคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าเหรียญหัวโต นะครับ หลวงพ่อทวด นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีตัวตัดสองตัวนะครับ อย่างเหรียญที่จะให้ดู ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีตัวตัดในแบบที่สอง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อย่างนี้ก็เช่ามาหลักแสนนะครับ ใครมีนะครับ อย่างนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ อย่างนี้รับเช่าหลักแสนนะครับ เหรียญนี้สภาพพอสวยเลยนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับเมื่อวานไปเช่ามานะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดง นะฮะ บางอันก็เป็นผิวไฟ บางอันก็เป็นกระไหลเงิน บางอันก็เป็นกระไหลทอง ถ้าสวยๆเป็นล้านนะครับเนี่ยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมชอบที่จะส่องจุดแรกเลยเวลาหยิบมานะครับ ข้างแก้มหลวงพ่อขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อเนี่ย ข้างแก้มเนี่ยเขาจะมี รอยแกะบล็อกเกินขีดๆมาตรงข้างแก้มนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตเลยหยิบมาปุ๊บเนี่ย จะต้องส่องเห็นไหมฮะตรงข้างใต้ใบหูข้างๆแก้มเนี่ย จะมีเส้นแกะ เกินออกมานะครับ เป็นขีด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 นะครับ และพื้น นะครับ ชอบเป็นหลุมหลุมคมคม เป็นหลุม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 คมคมอย่างนี้นะครับ ส่วนมากของแท้จะเป็น นะครับ เป็นหลุมหลุมคมคม นะครับ นี่ ตาลึกๆนะครับ ตาลึกๆนะครับ เนี่ยแล้วส่วนมากก็พอพลิกมาด้านหลังนะครับ อาจารย์ทิม อันนี้ก็เป็นท่าไม้ตายอีกอย่างหนึ่งคือ ตาอาจารย์ทิมเนี่ยส่วนมากจะปั๊มขยื่นนะครับ แต่ในรอยขยื่นเนี่ยนะครับ จะต้องคมคม นะครับ เหมือนมีชีวิตชีวาเลยปั๊มจะขยื่นขยื่นหน่อย นะครับ เหรียญนี้น่ารักนะครับ ผิวพรรณดี พระแทบจะไม่ค่อยสึกอะนะฮะ เหรียญนี้ถ้ามีกระไหลแต่ผมว่าเป็นล้านนะเหรียญนี้นี่ตาท่านจะเหมือนชีวิตมีชีวิตเลยจะปั๊มขยื่นขยื่นแล้วเส้นในขยื่นตรงนี้ต้องคมๆนะครับ ที่ตาท่าน นะครับ ยิ่งขยื่นเยอะๆนี่ยิ่งแท้เลย นะครับ แล้วหูเหรียญจะเจาะ ปิ้นๆแบบนี้ เจาะปิ้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็จะชอบดูตัวตัดข้างๆก็จะมีตัวตัดเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมชอบดูคือเหรียญเขาจะหนาข้างบางข้าง จะหนาข้างบางข้างแทบจะทุกอัน นะครับ แล้วนี่อันนี้นี่ตัวตัดอันนี้แบบ ตรงประมาณ โค้งเนี้ยจะมีเป็นติ่ง นี่อันนี้เป็นเงี้ยงๆใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นตัวตัดที่สอง จะมีตัวมีสองตัวตัดนะครับ นี่ ตัวตัดจะเป็นเงี้ยงๆนะครับ แล้วก็ ข้าง พลิกหลังมาเนี่ยเป็นเงี้ยงปุ๊บไม่ว่าจะต้องมีปิ้นๆอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่จุด สังเกตเลยนะฮะจริงๆเหรียญรุ่นนี้ก็มีเก๊หลายฝีมือนะครับ มีเก๊หลายฝีมือแต่ก็ต้อง ทำความเข้าใจนะฮะปิ้นเสร็จแล้วก็ต้องมีตั้งๆแบบนี้นะครับ มีตั้งๆแบบนี้นะครับ แท้เลย นะครับ อย่างนี้ใครมีก็รับเช่าหลักแสนนะครับ ถ้าสวยๆกว่านี้รับเช่าเป็นล้านเลย นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่มีนะครับพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับอยากจะแบ่งให้บูชานะครับผม ร้านเฉินปากน้ำนะครับยินดีรับใช้เบอร์สายตรงผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สี่ หก นะครับ แต่ถ้าอยากจะแอดไลน์นะครับแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์ ศูนย์ หก ห้า นะครับ เจ็ด สอง เจ็ด นะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับโดยเฉพาะพระยอดนิยมนะครับผมยินดีรับเช่าทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศชโย นะครับพระสวยยิ่งดีถ้าไม่สวยหักชำรุดสึกก็รับทุกสภาพนะครับขอให้แอดไลน์ส่งรูปมาก่อน นะครับถ้าผมดูน่าสนใจเนี่ยผมวิ่งไปดูให้ถึงบ้านทั่วไทยเลย นะครับอยากได้เท่าไหร่นะครับศึกษากลไกราคาให้ดีนะครับแล้วก็ขอให้ตั้งใจขายผมตั้งใจซื้อแน่นอนนะครับ แล้วเราค้าขายกันแบบตรงไปตรงมาอยากได้เท่าไหร่ทำการบ้านให้เต็มที่ นะครับ นะครับเราก็อยากให้ทุกคนได้ได้เงินได้ราคาในที่สิ่งที่ทุกคนต้องการ ผมนะครับเช่าถ้าพอมีกำไรนะครับลงทุนแล้วพอมีกำไรก็จะเช่า นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไว้มีอะไรจะมานำเสนอใหม่ นะครับอย่างวันนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อย นะครับปั๊มมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับอย่างนี้ผมรับเช่านะครับหลักแสนนะครับนี่เพิ่งเช่ามาเมื่อวาน นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอใหม่เรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพจ ร้านเฉินปากน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ โอเคนะครับนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้เงินทองหายากนะครับ กินใช้ก็ระมัดระวังวางแผน นะครับในการชีวิตนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ โอเคนะครับ นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ